โภชนวรรค สิกขาบทที่ห้า เรื่องภิกษุหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น พราหมณ์คนหนึ่ง นิมนต์ภิกษุทั้งหลายให้ฉัน ภิกษุทั้งหลายฉันเสร็จ ห้ามภัตแล้ว ไปสู่ตระกูลญาติ บางพวกก็ฉันอีก บางพวกก็รับบิณฑบาตไป หลังจากเลี้ยงพระแล้ว พราหมณ์ได้กล่าวเชิญชวนพวกเพื่อนบ้านว่า ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเลี้ยงภิกษุให้อิ่มหนำแล้ว มาเถิด ข้าพเจ้าจะเลี้ยงท่านทั้งหลายให้อิ่มหนำบ้าง พวกเพื่อนบ้านพากันกล่าวแย้งอย่างนี้ว่า ท่านจะเลี้ยงพวกข้าพเจ้าให้อิ่มได้อย่างไร แม้ภิกษุทั้งหลายที่ท่านนิมนต์ให้ฉันแล้ว ยังต้องไปที่เรือนของพวกข้าพเจ้า บางพวกก็ฉันอีก บางพวกก็รับบิณฑบาตไป จึงพราหมณ์นั้นเพ่งโทษติเตียนพลทนาว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย ฉันที่เรือนของเราแล้ว ไฉนจึงได้ฉันหน้าที่แห่งอื่นอีกเล่า ข้าพเจ้าไม่มีกำลังพอจะถวายให้พอแก่ความต้องการหรือ ภิกษุทั้งหลายได้ยินพราหมณ์นั้นเพ่งโทษติเตียนพลทนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษติเตียนพลทนาว่า ไฉนภิกษุทั้งหลาย ฉันเสร็จ ห้ามภัตแล้ว จึงได้ฉันหน้าที่แห่งอื่นอีกเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุทั้งหลายฉันเสร็จ ห้ามภัตแล้ว ยังฉันหน้าที่แห่งอื่นอีก จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนนั้นและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้น ฉันเสร็จ ห้ามภัตแล้ว จึงได้ฉันหน้าที่แห่งอื่นอีกเล่า การกระทำของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดฉันเสร็จห้ามภัตแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีซึ่งของฉันก็ดี เป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องภิกษุหลายรูปจบ เรื่องอาหารเดน ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุทั้งหลายนำบิณฑบาตอันประณีตไปถวายพวกภิกษุอาพาธ พระภิกษุอาพาธฉันไม่ได้ดังใจประสงค์ภิกษุทั้งหลายจึงทิ้งบิณฑบาตเหล่านั้นเสีย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับเสียงนกการ้องเกรียวกราว ครั้นแล้วได้รับสั่งถามท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เสียงนกการ้องเกรียวกราวนั้นอะไรกันหนอ จึงท่านพระอานนท์กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอานนท์ก็ภิกษุทั้งหลายฉันอาหารอันเป็นเดนของภิกษุอาพาธหรือ พระอานนท์ ไม่ได้ฉันพระพุทธเจ้าข้า ทรงอนุญาตให้ฉันอาหารเป็นเดนภิกษุไข้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในพระเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ฉันอาหารอันเป็นเดนของภิกษุผู้อาพาธและมิใช่ผู้อาพาธได้ แต่พึงทำให้เป็นเดนอย่างนี้ว่าทั้งหมดนั่นพอแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใด ฉันเสร็จห้ามภัตแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของซึ่งของฉันก็ดีอันไม่ใช่เดนเป็นปาจิตตีย์ เรื่องอาหารเดนจบ อนาปฏิวาร ภิกษุให้ทำเป็นเดนแล้วฉันหนึ่ง ภิกษุรับประเคนไว้ด้วยตั้งใจว่าจักทำให้เป็นเดนแล้วจึงฉันหนึ่ง ภิกษุรับไปเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุอื่นหนึ่ง ฉันอาหารที่เหลือของภิกษุอาพาธหนึ่ง ฉันยามกาลิกสัตตกาลิกยาวชีวิกในเมื่อมีเหตุอันสมควรหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล โภชนวรรคสิกขาบทที่ห้าจบ โภชนวรรคสิกขาบทที่หก เรื่องภิกษุสองรูป โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุสองรูปเดินทางไกลไปยังพระนครสาวัตถีในโกศลชนบท ภิกษุรูปหนึ่งประพฤติอนาจาร ภิกษุผู้เป็นเพื่อนจึงเตือนว่า อาวุโส ท่านอย่าได้ทำอย่างนั้น เพราะมันไม่สมควร เธอได้ผูกใจเจ็บในภิกษุเพื่อนนั้น ครั้นภิกษุสองรูปนั้นไปถึงพระนครสาวัตถีแล้ว พอดีเวลานั้นในพระนครสาวัตถีมีสังฆภัตของประชาชนหมู่หนึ่ง ภิกษุผู้เป็นเพื่อนฉันเสร็จห้ามภัตแล้ว ภิกษุรูปทำผูกใจเจ็บไปสู่ตระกูล ญาติรับบิณฑบาตมาแล้ว เข้าไปหาภิกษุที่เป็นเพื่อนนั้น ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับเธอว่า อาวุโส นิมนต์ฉัน ภิกษุผู้เป็นเพื่อนปฏิเสธว่า พอแล้วอาวุโส ผมบริบูรณ์แล้ว รูปที่ผูกใจเจ็บ เค้นแค้นว่า อาวุโส บิณฑบาตอร่อย นิมนต์ฉันเถิด ครั้นภิกษุผู้เป็นเพื่อนถูกภิกษุผู้ผูกใจเจ็บนั้นแค้นได้ จึงได้ฉันบิณฑบาตนั้น รูปที่ผูกใจเจ็บจึงพูดต่อว่าภิกษุผู้เป็นเพื่อนว่า อาวุโส ท่านได้สำคัญผมว่าเป็นผู้ที่ท่านควรว่ากล่าว ท่านเอง ฉันเสร็จห้ามภัตแล้ว ยังฉันโภชนะอันไม่ใช่เดนได้ ภิกษุผู้เป็นเพื่อนค้านว่า อาวุโส ท่านควรบอกไม่ใช่หรือ รูปที่ผูกใจเจ็บพูดแย้งว่า อาวุโส ท่านต้องถามไม่ใช่หรือ ครั้นแล้วภิกษุผู้เป็นเพื่อนได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุจึงได้นำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จ ห้ามภัตแล้วด้วยโภชนะอันไม่ใช่เดนเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ข่าวว่าเธอนำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จห้ามภัตแล้วด้วยโภชนะอันไม่ใช่เดน จริงหรือ ภิกษุนั้นทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงได้นำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จห้ามภัตแล้วด้วยโภชนะอันไม่ใช่เดนเล่า การกระทำของเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่ เพ่งจะหาโทษให้นำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จห้ามภัตแล้วด้วยของเคี้ยวก็ดี ด้วยของฉันก็ดี อันไม่ใช่เดน บอกว่านิมนต์เถิดภิกษุเคี้ยวก็ตามฉันก็ตามพอเธอฉันแล้วเป็นปาจิตตี เรื่องภิกษุสองรูปจบ อนาปฏิวาร ภิกษุให้ทำเป็นเดนแล้วให้หนึ่ง ภิกษุให้ด้วยบอกว่าจงให้ทำเป็นเดนแล้วจึงฉันเถิดหนึ่ง ภิกษุให้ด้วยบอกว่าจงนำไปเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุให้อาหารที่เหลือของภิกษุอาพาธหนึ่ง ภิกษุให้ด้วยบอกว่าในเมื่อมีเหตุสมควรจงฉันยามกาลิกสัตตหากาลิกยาวชีวิตหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล โภชนวรรคสิกขาบทที่หก จบ โภชนวรรคสิกขาบทที่เจ็ด เรื่องพระสัตตระสวัคคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นในพระนครราชคฤห์มีมหรสพบนยอดเขา พระสัตตระสวัคคีได้ไปดูมหรสพบนยอดเขา ประชาชนเห็นพระสัตตระสวัคคีจึงนิมนต์ให้ส่งน้ำให้ลูบไล้ของหอมให้ฉันอาหารแล้วได้ถวายของเคี้ยวไปด้วย พระสัตตระสวัคคีนำของเคี้ยวไปถึงอารามแล้วได้กล่าวคำนี้กับพระฉัพพคีว่า อาวุโสทั้งหลายนิมนต์รับของเคี้ยวไปขบฉันเถิด พระฉัพพคีถามว่า อาวุโสทั้งหลายพวกท่านได้ของเคี้ยวมาจากไหน พระสัตตรสวคีได้แจ้งเรื่องนั้นแก่พระฉัพพคี พระฉัพพคี อาวุโสทั้งหลายก็พวกท่านฉันอาหารเวลาวิกาลหรือ พระสัตตรสวคี เป็นอย่างนั้นอาวุโสทั้งหลาย พระฉัพพคีจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสัตตรสวคีจึงได้ฉันอาหารในยามวิกาลเล่า แล้วแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสัตตรสวคีจึงได้ฉันอาหารในเวลาวิกาลเล่า แล้วกราบทูลเรื่องความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระสัตตรสวคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอฉันอาหารในเวลาวิกาลจริงหรือ พระสัตตรสวคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ฉันอาหารในเวลาวิกาลเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีซึ่งของฉันก็ดีในเวลาวิกาลเป็นปาจิตตี เรื่องพระสัตตรสวคีจบ อนาปฏิวาร ภิกษุฉันยามกาลิกสัตตาหกาลิก ยาวชีวิก เมื่อมีเหตุสมควรหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล โภชนวรรคสิกขาบทที่เจ็ด จบ โภชนวรรคสิกขาบทที่แปด เรื่องพระเวรัฏฐศีสเถระ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระเวรัฏฐศีสะพระอุปัชฌายะของท่านพระอานนท์อยู่ในอาวาสป่า ท่านเที่ยวบิณฑบาตได้บิณฑบาตเป็นอันมาก แล้วเลือกนำแต่ข้าวสุกล้วนๆไปสู่อาราม ตากให้แห้งแล้วเก็บไว้ เมื่อใดต้องการอาหาร ก็แช่น้ำฉันเมื่อนั้น ต่อนานๆจึงเข้าบ้านเพื่อบิณฑบาต ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า อาวุโส ทำไมนานๆท่านจึงเข้าบ้านเพื่อบิณฑบาต จึงท่านได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายถามว่า อาวุโส ก็ท่านฉันอาหารที่ทำการสั่งสมหรือ ท่านรับว่า อย่างนั้นอาวุโสทั้งหลาย บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระเวรัฏฐศีสะจึงได้ฉันอาหารที่ทำการสั่งสมเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามท่านพระเวรัฏฐศีสะว่า ดูก่อนเวรัฏฐศีสะ ข่าวว่าเธอฉันอาหารที่ทำการสั่งสมจริงหรือ ท่านพระเวรัฏฐศีสะทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าค่ะ ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนเวรัฏฐศีสะ ไฉนเธอจึงได้ฉันอาหารที่ทำการสั่งสมเล่า การกระทำของเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดเคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี ซึ่งของเคี้ยวก็ดี ซึ่งของฉันก็ดี ที่ทำการสั่งสม เป็นปาจิตตี เรื่องพระเวรัฏฐศีสะเถระ จบ อนาปฏิวาร ภิกษุเก็บของเป็นยาวกาลิกไว้ฉันชั่วกาลหนึ่ง ภิกษุเก็บของเป็นยามกาลิกไว้ฉันชั่วยามหนึ่ง ภิกษุเก็บของเป็นสัตตาหกาลิกไว้ฉันชั่วสัปดาห์หนึ่ง ภิกษุฉันของเป็นยาวชีวิกในเมื่อมีเหตุสมควรหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล โภชนวรรคสิกขาบทที่แปดจบ โภชนวรรคสิกขาบทที่เก้า เรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพคีขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน ประชาชนพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน โภชนะที่ดีใครจะไม่พอใจ ของที่อร่อยใครจะไม่ชอบ ภิกษุทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพคีจึงได้ขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน จริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดขอโภชนะอันประณีตเห็นปานนี้คือเนยใส เนยข้นน้ำมัน น้ำผึ้งน้ำอ้อย ปลา เนื้อ นมสด นมส้มเพื่อประโยชน์แก่ตนและฉันเป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องพระฉัพพคี จบ เรื่องภิกษุอาพาธ ก็โดยสมัยนั้นแล มีภิกษุทั้งหลายอาพาธอยู่ พวกภิกษุผู้พยาบาลได้ถามพวกภิกษุผู้อาพาธว่า อาวุโสทั้งหลายยังพอทนได้อยู่หรือ ยังพอครองอยู่หรือ ภิกษุอาพาธเหล่านั้นตอบว่า อาวุโสทั้งหลาย เมื่อก่อนพวกกระผมขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน เพราะเหตุนั้นพวกกระผมจึงมีความผาสุก แต่เดี๋ยวนี้พวกกระผมรังเกียจอยู่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามแล้วจึงไม่ขอ เพราะเหตุนั้นพวกกระผมจึงไม่มีความผาสุก ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาพาธขอโภชนะอันประณีต ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในพระเหตุเป็นเขามูลนั้น ในพระเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้อาพาธขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดมิใช่ผู้อาพาธขอโภชนะอันเห็นประณีตเห็นปานนี้คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ปลา เนื้อ นมสด นมส้ม เพื่อประโยชน์แก่ตนแล้วฉัน เป็นปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุอาพาธ จบ อนาปฏิวาร ภิกษุอาพาธหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้อาพาธขอมาหายอาพาธแล้วฉัน หนึ่ง ภิกษุฉันโภชนะที่เหลือของภิกษุอาพาธหนึ่ง ภิกษุขอต่อญาติหนึ่ง ภิกษุขอต่อคนปวารณาหนึ่ง ภิกษุขอเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล